ป๊าดพี่น้องมามาครับมาอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องสวัสดีครับมาเด้อมากินซอยจุคันแท่หน้านะครับคันแท่หน้ากับเนื้อสดๆตับหวานๆกับจานลอยพี่น้องนะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยจวดแล้วได้บาดหิวเข่าวแล้ว เปิดร้านก้อยด่วน แต่ว่าหิวเข่าวคึดอยากก็เลยสิซอยจุพี่น้องครับบาดนี้มามานี่ถ้วยแก้วก็มาแล้วนะครับผักใบกระโดนน้ำกับผักอีเลิศเอ้ยของเข้ากันพี่น้อง มาเด้อครับเด้อบาดนี้มากินซอยจุนำกันพี่น้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนำเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับมาจวดบาดในเฮาเอ้ยตับหวานๆซอยจุตับหวานๆพี่น้องเอ้ยมันก็สุดยอดเท่านั้นแล้วนี่ครับพี่น้องครับมาสายจุเฮาบาดนี่สายจุนะครับ ตับหวานๆเนื้อใหม่ๆสดๆคันเทนาก้อนบักใหญ่นะครับสายจุเราแง่พี่น้องมาเด้อมาเด้อผักก็งามพร้อมมันนี้ได้ถ้วยเจียวพร้อมมาเนี่ยติบเขาหน่อยครับนี่มาขออนุญาตบาดคำพี่น้องผู้บ่ผู้บ่กินแบบนี้น้ำนะครับเด้อผู้บ่กินดิบน้ำนะครับขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับจวดได้บาทนี่จวดได้บาทนี่นี่ถ้วยเจียวบ่บาดบังบ่อืมครับซอยจุซอยจุมาครับมาหิวเข่าวแล้วอืดคันแท่หน้าคันแท่หน้าก่อนกับเนี่ยโอ้ยคันแท่หน้านี่ครับพี่น้องคันแท่นาครับอืมอืมแจ่วขมนี่ครับสุดยอดครับอืมอืมเนื้อไปเนี่ยอืมแจ่วขมขมเฮ็ดเองขมเองขมจนยางเดาอือหือเนื้อสดๆใหม่ๆตับหวานพี่น้องตับหวานครับอืมหวานดีอืมข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันเลยพี่น้อง เทิงเช้าเทิงเที่ยงร่วมกันเลย เนื้อมันใหม่ๆสดๆนะครับงามๆเลย อืม คันแทนา คันแทนาคู่บางใหญ่เลยครับ อืม เบิ่งใส่สองคู่เลยพี่น้อง ซอยตอนใหญ่เลยได้ยังบ่สะใจเอาสองคู่ไปเลยเอา นี่ อือหือ มื้อนี้คึดอยากพี่น้อง คึดอยากก็เลยจัดเลย เปิดร้านเองกินเองบ่ม มาตับหวานมาเนี่ย ตับหวานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอันมักกินคือจานหลอย แต่ผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับมาเด้อครับเด้อ อืม อือหือ สุดยอดเลยยอดสะระแหน่ กันแทนากับเนื้อครับ โอ้เจียวพอดีขนาดเลย แต่ว่าก็มีเผ็ดอยู่หน่อยนึง อือหืออืออืออือ ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊ก อืม อืมเก็บเข่ากับเบี้ยว อืม ตาบาน ตั้งตอนหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหลายมาหลายเอาไว้ขาย เอาไว้ขายลูกค้านำ ตับหวาน สุดยอดพี่น้อง สมอยาก คันแทนาก็ยำพลอยๆปุดกึดกึดกึดเลยครับคันแทนา ยำพลอยๆดีครับ อืมยำกึดกึดเลย เนื้อก็นุ่มๆครับ อืม อืมว่าจะอิ่มเลยอีกจะค่ำก่อน กันแท้หน้าแซ่บ ว่าสิอิ่มเลยจะค่ำก่อนปีไทย ปีไทยก่อนพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม ผักเลือดด้วย อืมอีกยกตอนปีไทย อืม อืม อ่ะโอเค คลิปนี้ขออนุญาตเอาตำนี้ แซ่บหลายพี่น้องครับ สมอยาก ร้าน ร้านโจหลอยก้อยด่วนหนาสำนักงานหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์มีซอยจุพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอด